มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาดามมีไอเดียมื้อเช้าง่ายๆมาฝากกันอีกแล้ว นั่นคือ Tortilla Egg Sandwich นั่นเองค่ะ โดยพระเอกของเราในวันนี้นะคะ คือสะโพกแฮม JAS Superior ตราทาคุมิค่ะ แฮมรมควันหนังกรอบจากเนื้อหมูส่วนสะโพก อร่อยแน่นเต็มถุง อย่ามัวรอช้ากันอยู่เลยค่ะ เรามาทำกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะนำไข่ไก่สดธรรมชาติจากยูฟาร์มจำนวน สอง ฟองมาตีให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ step ต่อไปนำ Japanese sweet tomato มาหั่นครึ่งเตรียมไว้ เรามาถึงวิธีการทำกันแล้วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วนำแผ่นแป้งของเราลงไป grill ค่ะ วันนี้มาดามเลือกหยิบ Tumaro's Whole Wheat Carb Wise มาทำค่ะ grill พอให้แผ่นแป้งของเราร้อนแล้วนำไปพักไว้ก่อน หลังจากนั้นใส่น้ำมันในกระทะเล็กน้อย พอร้อนได้ที่แล้วเทไข่ลงไปค่ะ กระจายไข่ให้เป็นแผ่นเต็มกระทะ วาง California Premium Mild Cheddar Cheese slice ลงไป เลือกวางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นวางแผ่นแป้งของเราลงไปเลย กดแผ่นแป้งเล็กน้อย แป้งของเราจะได้ติดกับไข่ดีค่ะ พอไข่สุกได้ที่แล้วนะคะ กลับด้านค่ะ วางแฮมของทาคุมิลงไปเลยจุกๆ ห้า แผ่น วางด้านเดียวกันกับชีสที่เราวางลงไปเมื่อกี้นะคะ ตามด้วย Japanese Sweet Tomato ที่เราหั่นไว้ California Premium Mild Cheddar Cheese Slice และ Wild Rocket ค่ะ เสร็จแล้วพับอีกด้านเข้าหากัน เสิร์ฟพร้อม Secret Burger Sauce ของ Woolworths หรือใครจะราดตัวซอสนะคะ ลงบนไส้ของแซนด์วิชก็ได้เหมือนกันค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะทำง่ายใช่ไหมล่ะคะเมนูนี้ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เร่งรีบแค่ไหนก็ไม่หวั่นค่ะ เข้า shop dot villa market dot com แล้วสั่งของมาทำตามมาดามได้เลย เพียงไม่กี่คลิกก็ส่งถึงหน้าบ้านคุณภายในหนึ่งชั่วโมง สั่งเลย